ครับตอนนี้รอบที่หนึ่งครับโรงเรียนม.ปลายสิบแปดคนครับ เรียบร้อยไหม
性常下。
ไม่ต้องกังวลเลยสองรอบเลือกดี เฟลช่างมันรอบนี้เฟลช่างมันรอบหน้าว่ากันใหม่ การแข่งขันเลยครับ
ครับผม ครับวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันรูบิกของระดับชั้นม.ปลายนะครับ โดยการแข่งที่จะแข่งอยู่สามเกมนะเกมที่หนึ่งสองสามคุณครูจะตั้งโจทย์ให้ทุกคนจะได้โจทย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูว่าใครได้ เวลาที่น้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะครับ
ตามโจทย์
สามโจทย์เอาเวลาที่ดีที่สุดและเรียงลำดับมต้นมปลายเรียงหมดเลย
อ่าตอนนี้ม.ปลายครับมีผู้เข้า สองสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบแปดคนครับม.ต้นยี่สิบนะครับ ก็ขอให้ชนะ ทุกคนครับแต่เป็นไปไม่ได้นะครับคัดเอาไปดีสุดครับ สิบคนรวมกับม.ต้นในคะแนนกันตอนนี้กรรมการข้างหลังก็กำลังเซตลูกนะครับให้อยู่ในที่ลักษณะเหมือนกัน นี่คะแนนรอบที่หนึ่งครับ กรรมการก็กำลังจัด จัด จัดตามเกมที่ตั้งไว้นะครับ